สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ผมอยู่ที่โรงทานนะครับ ที่ภาคอีสานก็ในช่วงเข้าพรรษาเขาจะมีการทำบุญ มีการเข้าวัดฟังธรรมอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับ ชื่อโด่ง
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรบ้างเหรอครับ
วันนี้มาทำโรงทานครับแจ
มาทำโรงทาน
กของครับมีลูกชิ้นกับน้ำส้มครับน้ำส้มเกล็ดหิมะครับ
โอ้ ก็ถือว่าน่าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มีโอกาสได้มาทำบุญในช่วงเข้าพรรษา พระอยู่จำพรรษากัน เป็นยังไงบ้างครับมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก อิ่มบุญครับวันนี้ได้มาทำบุญ ก็ปกติก็ทำบ่อยครับทำเรื่อยๆครับ
คือเป็นที่น่าดีใจนะครับ ชาวพุทธเราที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์พระศาสนามา แล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศที่วัดที่มาทำโรงทานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศครับ คนเยอะมากเลยครับคับคั่งมากเลยครับ
คนเยอะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวด้านหลัง
โอ้ นี่นะครับ ด้านหลังเรานะครับ คนจะมาเยอะมากในช่วงเข้าพรรษา
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่มีโอกาสได้มา แล้วก็เพื่อนของผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ทำบุญตลอดนะครับเป็นคนที่ให้ทานตลอด
ครับผม
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยบ้างครับ ในช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษาก็ ฝากเรื่อง ความปลอดภัยครับงดเหล้าเข้าพรรษาครับ กับเรื่องเข้าวัด ช่วยบำรุทำอนุบำรุงศาสนาครับ
ก็ถือว่าเป็นทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนานะครับสามอย่างนี้ชาวพุทธเราต้องทำให้ครบในช่วงเข้าพรรษา เพราะว่าถือว่าเป็นการรณรงค์เป็นโครงการเช่นเดียวกันที่เขาบอกว่างดเหล้าเข้าพรรษา เข้าวัดฟังธรรมในช่วงเข้าพรรษา นะครับ แล้วมีอะไรที่อยากจะทำอีกต่อไป หรือว่างานนี้มีกิจกรรมอะไรต่อไปอีกบ้างครับ
งานนี้ก็มี ไม่แน่ใจ
ก็รู้สึกว่าจะมีการ
ครับ
ฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับเพลงเรียกบางคำตอน
สวดมนต์
สวดมนต์ตอนเย็นด้วยครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการทำให้ชาวพุทธเราได้มารวมตัวกันพบปะกันนะครับถือว่าเป็นวาระดีในช่วงเข้าพรรษาที่ทำให้เราได้เกิดความสามัคคีกัน
ครับ
ใครที่ไม่ได้เจอกันก็อาจจะมาเจอญาติธรรมพบปะกัน ถือว่าดีนะครับ วันนี้มากับใครบ้างครับ
มากับพ่อแม่ครับกับ แฟนแล้วก็กับลูกกับหลานนะครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่ได้มาแค่เอาบุญคนเดียว
ครับทั้งครอบครัวเลย
ถือว่ายังได้บุญในการชักชวนคนอื่นมาด้วย ถือว่าเป็นครอบครัวบุญนะครับ ที่ช่วยเหลือพระศาสนาคอยทำนุบำรุง ก็ถือว่าดีใจกับเพื่อนมากนะครับได้เจอกันเพิ่งได้เจอกันนะครับนานๆที
ครับผม
แล้วก็ถือว่าภูมิใจดีใจมากในตัวเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันโอ้โหนานมากเลยนะ
20 ปี
<laughs> นานมากครับ ยังไงก็
10 กว่าปี
ฝาก ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสก็เข้าวัดฟังธรรมนะครับทำสมาธิบ้างในช่วงเข้าพรรษานะครับ ถือว่าสงบจิตสงบใจนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วติดตามรายการของเราต่อไป
โดยไม่ลงมือทำครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ